สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันพุธที่ 5 ใช่ไหมคะ คุณหญิงจำไม่ผิดวันนะ เพราะว่า <laughs> วันจันทร์เป็นวันหยุดของหลายๆคนเนาะ นะหลายๆท่านนะคะ วันนี้ก็วันที่ 5 มกราคม 2565 นะคะ วันนี้ไฟมันก็จะดูสลัวสลัวนิดนึง น่าจะไฟตก น่าจะช่วงเช้าๆนะคะ ใช้ไฟกันเยอะนะคะ แถวบ้านคุณหญิงก็จะ ใช้ไฟช่วงเช้าใช้ไฟฟ้ากันเยอะ เพราะว่ารดน้ำผักบ้างนะคะ นะคะ ทำสวนผักกันซะส่วนใหญ่นะคะ ปลูกผักนะคะ ปลูกผักเป็นไร่เป็นแปลงนะคะ ไร่2ไร่3ไร่4ไร่5ไร่กันนะคะ ตามพื้นที่ที่มีนะคะ ก็จะปลูกกันในส่วนใหญ่ก็นี่แหละค่ะ ช่วงเช้าช่วงรดน้ำผักทำนู่นทำนี่นะคะ ไฟฟ้ามันก็เลยตกไปนะคะ คุณหนิงก็รู้สึกว่ามัน นะคะสลัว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 ไปไหมคะ เดี๋ยว เปิดแฟลชตรงนี้ได้ด้วย เปิดได้ไหมนะคะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปัน ขอบคุณทุกการติดตามที่เพจครูหนิงวราภรณ์บัวภานะคะ ก็วันนี้พบกันในเวลา 9:15 น.นะคะ เร็วกว่าเมื่อวานไหมคะ เร็วกว่าเมื่อวานหน่อยเนาะ ขอบคุณการแชร์ ขอบคุณการแบ่งปันนะคะ วันนี้เสียงครูหนิงก็ดีขึ้นมาละนะคะ พักผ่อนเต็มที่นะคะ ดื่มน้ำอุ่นทั้งดื่มเขาเรียกว่า อะไรนะ ยาละลายเสมหะนะคะ คุณหมอไม่ได้แนะนำให้กินยาอะไรอะปฏิชีวนะนะคะ เขาให้ยา แนะนำให้ทานยาที่เอามาละลายน้ำอะค่ะ ช่วยละลายเสมหะนะคะ ช่วยเขาเรียกว่าลดการอักเสบนะคะ ในลำคอ เพราะว่าเราใช้เสียงเยอะนะคะ ครูหนิงก็ใช้เสียงเยอะเมื่อนะคะ 31 ธันวาที่ผ่านมาที่ครูหนิงตั้งใจนะผลิตนะคะ คอร์สความรักพรีเมียมเพื่อพี่ๆน้องๆนะคะ ก็ใช้เสียงไปครึ่งวันนะคะ ก็เลยนะคะต้องดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ โชคดียังตื่นมาในวันนี้ได้ทำในสิ่งที่ดีนะเพื่อพี่ๆน้องๆนะคะ ลืมติดไมค์ซะงั้นภาพชัดเสียงชัดไหมคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดไหม เดี๋ยวครูหนิงขอปรับไมค์อีกนิดนึง เมื่อกี้คิดว่ามันโอเคละ โอเคนะคะ วันนี้โชคดีเรื่องอะไรนะคะ วันนี้นะคะ อยากให้เรื่องอะไรเกิดขึ้น <coughs> คิดถึงเขาหรือยังคะคิดถึงสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นหรือยังนะคะต้องคิดถึงพูดถึงนึกถึง สิ่งที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นมันถึงจะเกิดขึ้นนะคะวันนี้โชคดีวันนี้ทุกอย่างผ่านสบาย วันนี้ราบรื่นนะคะวันนี้งานที่ทำอยู่ประสบความสำเร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะเจอสิ่งที่ดีไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคือคิดในสิ่งที่เราต้องการ สิ่งไหนที่เราไม่ต้องการอย่าให้เกิดขึ้นอย่าไปสนใจอย่าไปให้พลังงานอย่าไปแสดงความคิดเห็น นะคะอย่าไปแสดงความคิดเห็นเช่นสมมติว่าเราไปเผลอดูข่าวนะคะเรื่องอะไรที่ไม่ดีในยามเช้าอ่ะครูหนิงไม่ได้ดู ทีวีมานานมากแล้วนะคะนานมากจริงๆเลยค่ะนานจนกล่องรับสัญญาณเนี่ยนะคะเวลาเปิดทีวีนะคะต้องบูตเครื่องใหม่เลยทีเดียวเป็นแบบนั้นเลยนะคะก็ไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าส่วนมากจะ คือเรามีอะไรที่เราต้องทำเนาะเรามีเวลาอะไรที่เรามีเวลาเป็น เวลาที่อะไรที่รับความรับผิดชอบของเราเนี่ยเรื่องอะไรนะคะเราก็ทำเพราะว่าถ้าเรื่องจำเป็นเดี๋ยวเรารู้เองนะคะไม่ค่อยมีเวลาดูทีวีแล้วนะคะแต่ก่อนตอนสมัยเด็กๆเนี่ยนะคะตื่นมาก็จะ อยู่ <laughs> หน้าจอทีวีใช่ไหมคะเพราะว่าไม่ได้มี หน้าที่ความรับผิดชอบเหมือนผู้ใหญ่นะคะก็จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบของเด็กๆนะคะในช่วงเวลานั้นก็โหนั่งจอดูนะคะเจ้าขุนทองเคยได้ดูไหมคะดูดราก้อนบอลบ้างนะคะดูเซเลอร์มูนอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าใครได้ดูเนี่ยแสดงว่ารู้ไว้เป็นช่วงในยุคเดียวกันนะคะแต่นี้ก็ไม่ได้ดูแล้วค่ะตื่นมาก็จะเตรียมตัวนะคะทำงานมาจัดรายการทำสมาธิก่อนเมื่อเช้านี้ครูหนิงก็นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วสวดมนต์นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำทุกวัน นะคะไม่ประมาทการใช้ชีวิตนะคะขี้เกียจก็ทำค่ะไม่อยากทำก็ทำฝืนค่ะนะคะฝืนตัวเองให้ได้ทำในสิ่งที่ดีเราจะได้โชคดีค่ะถ้าเรานะคะฝืนทำอะไรที่ไม่ดีนะคะสมมติว่าเรื่องเนี้ยสมมติว่าเราหิวขี้เกียจอาบน้ำมากเลยนะคะขี้เกียจตื่นแต่เช้านะคะนิสัยเล็กๆน้อยๆนะคะเราต้องสะสมทุกวันนะคะเราต้องทำทุกวัน นะคะแม้ว่าไม่ได้ไปโรงเรียนแม้ว่าไม่ได้ไปทำงานนะคะก็ต้องนะคะฝึกให้มีวินัยตรงนี้ให้ตื่นแต่เช้าถ้ามันเหนื่อยมันเหนื่อยนะคะมันเมื่อยค่อยไปนอนต่อก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครแบบอยากนอนตื่นสายนะคะสักวันสองวันอ่ะก็นะคะต้องมีลิมิตนะคะไม่ใช่แบบ นะคะนอนดึกนะคะตื่นสายนะคะเป็นประจำวันนะไม่เอานะคะคือ ถ้าเราสามารถ เลือกได้นะคะถ้าเราสามารถเลือกได้ชีวิตประจำวันของเราที่เราทำงานเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นตอนกลางวันเนี่ยเราก็ทำกลางวันใช่ไหมคะเราก็พักผ่อนตอนกลางคืนให้เต็มที่นะคะเพราะว่าช่วงเวลาโกรทฮอร์โมนก็คือช่วงเวลา 4 ทุ่มถึงตี 2ใช่ไหมคะต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะผ่อนคลายสบายนอนหลับพักผ่อนนะคะหลับให้สบายนะคะตื่นมาจะได้สดชื่น นะคะแล้วการที่เราจะทำให้เรานอนหลับสบายนะคะตื่นมาสดชื่นนะได้นั้นนะคะระหว่างวันเนี่ยมันคือต้องมีกิจกรรมที่ต้องทำใช่ไหมคะถ้าใครแบบนอนไม่ค่อยหลับนะคะครูหนิงแนะนำให้ทำงานบ้านออกกำลังกายคือทำอะไรที่มันได้ใช้แรงใช้เหงื่อได้ผลิตเหงื่อนะคะ ให้มันนะคะ ให้มันเยอะๆนะคะแล้วจะนอนหลับสบายเองถึงเวลาล้มหัวลงไปแล้วหลับสบายแน่นอนนะคะก็หลับสบายแน่นอนนะครูหนิงก็คือโปรแกรมตัวเองเนาะถึงหัวถึงหมอนนี่บอกตัวเองหลับสบายแม้ว่ามันจะปวดจะเมื่อยจะล้าจะอะไรยังไงก็แล้วแต่ถึงเวลานอนก็นอนหลับสบายนะหลับสบายนะคะบอกตัวเองหลับสบายเพราะว่าถึงเวลานอนแล้วนะคะโอเคนะคะวันนี้ครูหนิงก็จะมาในแบบกระชับนะคะอีกเช่นเคยมีภารกิจนะคะที่ต้องไปเคลียร์ตัวเองนะคะอีกนะคะต้องขออภัยใครที่รอครูหนิงอยู่ในช่วงยามเช้าวันนี้ก็มาสายนะนิดนึงนะคะเพราะว่าเสียงครูหนิงนะคะไปพัก <laughs> ฟื้นตัวเองอยู่นั่นเองนะคะโอเคนะคะเสียงได้ประมาณนี้พอได้ยินเสียงอยู่เนาะ นะคะ วันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆที่มาแบ่งปันกันนะคะรักให้เป็น พอได้ยินเสียงอยู่เนาะ รักให้เป็นรักเป็นโชคดีทุกทางนะคะและมันจะ Live ประจำวันที่ 5นะคะมกราคม 2565 นะคะ ข้อที่ 1 รักตัวเองข้อที่ 2 รักการให้และแบ่งปันข้อที่ 3 คิดพูดทำสิ่งดีที่ต้องการนะคะก็การที่เราจะโชคดีนะคะ ทุกทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะมันต้องนะคะ เกิดขึ้นจากความรักนะคะ ความรักคือความเมตตานะคะ <coughs> ความรักคือความ เข้าอกเข้าใจนะคะ ในข้อที่ 1 เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะรักตัวเองนะคะรักตัวเองนะคะรักตัวเองทำในสิ่งที่ดีรักตัวเองพัฒนาตัวเองรักตัวเองทำให้ตัวเองมีความสุขรักตัวเองต้องมีวินัยนะคะที่จะทำนะคะในชีวิตประจำวันนะคะของเราให้มันตรงเวลานะทำงานกินข้าวพักผ่อนนะคะมีเวลาของตัวเองมีเวลาของตัวเรามีเวลาของฉันนะคะมีเวลาของฉันมีเวลาของเธอแล้วก็มีเวลาของเรานะคะเพราะว่าเราอยู่ในครอบครัวนะคะ2คนขึ้นไปเนี่ยก็คือเป็นครอบครัวละนะคะ หรือว่าเราอยู่คนเดียวนะคะเราก็ต้องมีเวลานะคะทั้ง3เวลาเวลาของฉันเวลาของเธอนะเวลาของเราเวลาของฉันก็คือเวลาของเรานี่แหละค่ะเวลาของตัวเองที่จะทำในสิ่งอะไรนะคะรับผิดชอบให้ดีให้ยอดเยี่ยม ทำให้เต็มที่นะคะถ้าอยู่กับครอบครัวก็มีเวลาให้กันนะคะก็ให้เวลาส่วนตัวของเขาด้วยนะคะไม่ใช่แบบนะจะไปยุ่งไปก้าวก่ายเขาก็มีเวลาส่วนตัวของเขานะคะก็ให้เวลาส่วนตัวของเขาส่วนเวลาของเรานะบางเวลาหลังเลิกงานนะมีเวลาให้กับครอบครัวกินข้าวร่วมกันทำอะไรร่วมกันนะคะดูหนังนะคะกินข้าวร่วมกันถามสารทุกข์สุขดิบ นะคะ มีทุกข์มีสุขร่วมเสพนะกินข้าวก็มีความสุขร่วมกันใช่ไหมคะ เวลามีปัญหานะคะก็จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะไม่ได้แบบ เป็นทิ้งภาระให้พ่อให้แม่นะคะให้คนในครอบครัวนะคะแล้วก็แก้ไขร่วมกันมีความสุขร่วมกันนะคะเป็นความสุขง่ายๆนะคะที่ทำให้ครอบครัวอบอุ่นก็คือการกินข้าวร่วมกันทำอาหารร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะรักตัวเองอย่าปล่อยให้ตัวเองทุกข์อย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะไม่สดชื่นอย่าปล่อยให้ตัวเองไม่รู้นะคะเรื่องอะไรที่เราอยากรู้นะคะรักตัวเองต้องทำในสิ่งที่ดีต้องได้พัฒนาทุกอย่างมันต้องดีขึ้นทุกอย่างมันต้องงดงามขึ้นทุกอย่างมันต้องผ่าสบายมากขึ้นนะคะอันนี้ก็ฝากไว้นะคะถ้าคุณรักตัวเองเป็นนะคุณก็จะเข้าใจผู้อื่นมากขึ้นเข้าใจว่าคนนั้นทำแบบนั้นเพราะอะไรนะคะเราก็จะได้ไม่โกรธไม่เคืองเพราะว่าเข้าใจว่าเขาทุกคนนะไม่ได้อยากเป็นคนที่ไม่ดีนะคะไม่ต้องการนะเป็นคนที่ไม่น่ารักแต่เผอิญว่า นะคะเขาไม่รู้ตัวนะฉะนั้นแล้วเราก็เข้าใจนะคะเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างปกติสุขนะคะ คนไหนที่เราแบบรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ค่อยน่ารักเราก็ไม่ค่อยไปเราก็ต้องนะคะคือคุยเท่าที่จำเป็นนะคะคุยเท่าที่จำเป็นที่ต้องคุยก็คุยนะคะไม่ได้จำเป็นก็ไม่ต้องไปคุยนะคะแค่นั้นนะคะคือนะคะเวลาของเรามันมีค่านะคะเวลาชีวิตของเรามันมีค่าควรให้ค่าให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราต้องทำสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่มีคุณค่ากับเราอะค่ะนะคะต่อไปข้อที่2นะคะก็คือรักการให้และแบ่งปันนะการให้การแบ่งปันนะคะการให้วัตถุทานธรรมทานอภัยทานนะคะถ้าเราไม่ได้มีวัตถุเราจะให้อะไรได้บ้างธรรมทานให้กำลังใจให้รอยยิ้มนะคะให้คำพูดดีๆนะคะคำพูดดีๆใครก็ชอบอวยพรนะคะชื่นชม บอกรักขอบคุณขอโทษพูดหวานขานเพราะนะใครก็ชอบยิ่งคุณชื่นชมคนเป็นคนเก่ง เขายิ่งรู้สึกดีกับตัวของเขาเองอะคำชื่นชมจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองเช่นคุณหนิงชมคุณว่าคุณเก่งคุณมีความสามารถหรือคุณอาจจะชมใครอะโอ้เก่งมากอุ้ยทำได้ไงสุดยอดสวยนะคะหล่อจังเลยนะคะโหย ไปหามาจากไหนเนี่ยเรียนมาจากไหนทำอะไรยังไงนะคะคือชื่นชมนะคะคือคนจะรู้สึกโอ้รู้สึกดีเนาะรู้สึกดีมีคนชมด้วยรู้สึกดีที่มีคนเห็นคุณค่านะคะรู้สึก ขอบคุณมากๆที่ชมอะไรเงี้ยนะคะเขาก็ยิ่งจะรู้สึกดีกับตัวของคุณเองนะคะตัวของผู้ชมนั่นแหละค่ะไม่ใช่แบบโอ้ยเจอหน้าใครแบบได้ดีก็ชื่นชมไม่เป็นหวงคำชมนะคะ หวงคำชมกลัวเหลิงนะคะไม่ต้องกลัวเหลิงละค่ะลูกหลานสามีภรรยานะคะ ยิ่งชมเขายิ่ง นะคะจะพัฒนาการที่เขาทำในสิ่งที่ดีให้มากขึ้นเขาจะอยากเป็นนะที่รักให้กับคุณเขาจะอยากทำเรื่องนี้ให้กับคุณมากขึ้นชมลูกอ่ะขยันจังเลยนะตื่นแต่เช้านะคะขยันเรียนนะคะติดบ้านนะคะ ช่วยงานบ้านนะคะ ชมเข้าไปเขาก็เนาะเราก็ทำดีแล้วก็มีคนชมนะคะดีกว่าคนไม่เห็นค่าเขาก็จะอยากทำมากขึ้นเขาจะอยากทำบ่อยขึ้นนะคะยิ่งแบบนะพูดสิ่งที่ไม่ดีทำไมแบบนี้อย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ยิ่งไม่อยากทำละนะคะเพราะว่า นะคะมันเป็นแรงเขาเรียกว่าคำพูดพลังคำพูดที่เป็นด้านลบเขาก็ไม่อยากทำในสิ่งที่ดีต่อแต่ถ้าเราพูดชื่นชมนะคะอวยพูดดีๆบ่อยๆเนี่ย ก็เขาก็จะอยากทำในสิ่งที่ดี เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกราะนะป้องกันด้วยนะคะที่เขารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญในครอบครัวนะคะเป็นฮีโร่ให้กับพ่อกับแม่นะคะให้กับปู่ย่าตายายเขาก็จะเป็นคนที่ ไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่ากลัวพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ปกครองเสียใจนะคะ <coughs> เสียใจนั่นเองนะคะอันนี้คือ ให้ที่ข้อที่2นะคะรักการให้และแบ่งปันนะคะอันนี้ก็ คือต้องมีเป็นประจำเลยนะคะสิ่งที่เราไม่ได้ลงทุนด้วยเงิน ให้ทำบ่อยๆนะคะก็คือคำพูดที่ดีเนี่ยค่ะอวยพรบอกรักขอบคุณขอโทษให้อภัยให้กำลังใจกัน แบ่งปันนะคะสิ่งที่ครูหนิงแบ่งปันในวันนี้ก็ได้ก็ถือว่าเป็นธรรมทาน นะให้หนังสือให้ความรู้ให้ไอเดียให้ประสบการณ์อะไรที่เราผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นธรรมทาน เมื่อเรานะคะได้ให้เรื่องนี้แล้วนะคะถ้าเรามีโอกาสนะคะแบ่งปัจจัยนะคะจากรายได้ของเราไม่ว่าจะทางไหนนะคะ ต้องให้ยิ่งช่วงที่เราไม่มีนะคะเรายิ่งให้ควรให้ใครคะต้องดูแลรากเหง้านะคะของเรารากเหง้าของเราเราเกิดมาจากใครคะเราไม่ได้เกิดมาจากกอไผ่นะคะเราไม่ได้เกิดมาจากใต้ต้นมะยมนะคะ <laughs> เราเกิดมานะคะจากพ่อจากแม่นะคะจาก บางคนก็เกิดมานะกับพ่อกับแม่เราไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะเราก็ดูแลคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะถ้ามีโอกาสได้ตอบแทนผู้ให้ชีวิตนะผู้ให้กำเนิดเราเราก็ตอบแทนนะคะครูหนิงก็ไม่ได้อยู่กับคุณแม่นะคะครูหนิงก็เติบโตมากับคุณพ่อนะคะกับคุณย่ากับคุณป้านะคะ แต่ตอนเนี้ยทั้ง3ท่านท่านไม่ได้อยู่ละ นะคะท่านไม่ได้อยู่แล้วครูหนิงก็มีโอกาสตอบแทนตอนที่ ท่านยังมีลมหายใจอยู่นะคะตอนนี้ก็มีคุณแม่อยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันท่านก็มีครอบครัวใหม่นะคะแต่เราก็ นะคะ ส่งความรักถึงกันนะทุกเดือนนะครูหนิงก็ส่งไปรษณีย์ส่งความรักไม่ใช่แบบเอาหัวใจตัวเองไปหัวใจของเราก็คือทุกอย่างที่เราส่งไปนะคะความรักสิ่งของการส่งพัสดุไปรษณีย์ให้กันการมีของขวัญของฝากเนี่ยคือความรักนะคะกว่าจะบรรจงกว่าจะเลือกกว่าจะห่อกว่าจะส่งใช่ไหมคะ มันคือความรัก ก็ส่งให้กันนะคะคือช่วงเวลาที่เราไม่มีเพราะว่า อะไรคะเรากินบุญเก่าไปเยอะนะคะเรากินบุญเก่าทุกวันนะคะฉะนั้นแล้วเราต้องเขาเรียกว่าถ้าเป็นต้นไม้นะคะถ้าเป็นต้นไม้ก็เหมือนต้นไม้ที่เราต้องใส่ปุ๋ยให้มันถูกสูตรมันถึงจะออกดอกใช่ไหมคะถ้าสมมติว่านะคะต้องการให้มันออกดอกแล้วก็ใส่ปุ๋ยเร่งใบอย่างเงี้ยนะคะดอกมันจะออกไหมมันก็ไม่ออกใช่ไหมคะชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันต้องการมีชีวิตที่รุ่งเรืองร่ำรวยเจริญมั่งคั่ง ก็ต้องใส่ปุ๋ยด้านความรักความกตัญญูให้กับบุพการีนะคะผู้ที่ให้กำเนิดผู้ที่เลี้ยงดูเรามาให้ในปริมาณน้อยๆเวลาที่เราไม่มีเนาะเราก็ให้ตามน้อย ถ้ามีเพิ่มมากขึ้น เราก็ค่อยให้เพิ่มมากขึ้นนะคะอย่ารอให้มีมากเพราะว่าคนที่เรารักเขาไม่ได้รอเรานะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่าเขาจะอยู่ถึงวันนั้นหรือเปล่าฉะนั้นเราไม่ประมาท นะคะให้ได้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยนะคะยิ่งใครเป็นเด็กนะคะ เป็นเยาวชนอยู่นะมีเยาวชนมีเด็กดูครูหนิงอยู่นะคะ ก็เวลาที่เรามีแล้วก็ให้นะคะ ซื้อของมาฝากซื้อขนมมาฝาก ให้ถี่ๆบ่อยๆนะคะให้ถี่ๆบ่อยๆยิ่งเรา หวงนะคะเรากำลังฝึกความยากจนในใจอยู่นะคะ อย่าหวงนะคะอย่าหวงนะคุณถ้าใครอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ต้องได้กินก่อนนะต้องได้กินของอร่อย ต้องได้สิ่งที่ดีนะคะก่อนผู้อื่นเสมอ นะคะแล้วชีวิตของเราจะมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้น นะคะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปที่ไหนก็เป็นที่รักนะคะทำอะไรก็มีแต่ความรุ่งเรืองเพราะว่ารู้จักใส่ปุ๋ยนะคะความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวเองตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะคะ จริงๆนะคะเวลาที่คุณเติบโตนะคะเป็นผู้ใหญ่ ช่วงเข้ามหาวิทยาลัยเข้า ทำงานนะคะ มีครอบครัวนะคะมันก็จะเขาเรียกมีเกราะป้องกันตัวเรานะคะทุกช่วงวัย นะคะเราก็มีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นเป็นที่รักทำอะไรก็โหไปสอบก็ติดง่ายทำอะไรก็ราบรื่นไปหมดนะคะเจอเรื่องไม่ดีก็แป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะอภัยทานนะคะวัตถุทานไปแล้วธรรมทานอภัยทานก็คือการให้อภัยตัวเองที่เคยทำอะไรผิดพลาดล้มเหลวนะคะ5ปี10ปีอดีตที่มันผ่านไปแล้วนะคะก็ให้มันผ่านไปนะคะเริ่มต้นใหม่ที่ปัจจุบันนี้ ปีใหม่แล้วนะคะ ที่ผ่านไปแล้วนะคะเราสรุปนะคะสรุปแล้วก็ประเมินผลชีวิตที่ของเราที่ผ่านมา สมหวังได้ดังใจไหมนะคะหรือว่าต้องเพิ่มเติมอะไรเนี่ย ก็เร่งทำ นะคะเร่งทำอายุเรามากขึ้นทุกวันนะคะ เราแก่ขึ้นทุกวันนะคะฉะนั้นแล้วต้องเร่งพัฒนาตัวเองเร่งทำในสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้น นะคะต้องเร่งแล้วนะคะ ต่อไปพอเราให้อภัยตัวเองได้ เราก็จะสามารถให้อภัยผู้อื่นได้เช่นเดียวกันคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมนะคะที่เคยทำไม่ดีกับเราเราก็จะให้อภัยได้เพราะว่าเราไม่ต้องการนะคะมีอะไรมามีภาระนะคะติดพันมีปมนะคะที่แบบทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้อีกนะทำไมเราต้องเจอทำไมเราชีวิตเราไม่รุ่งพุ่งทะยานสักทีทำไมเรา มีเหตุการณ์อะไรมันแบบนี้มา นะคะข้องเกี่ยวอีกละเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราไม่ได้ให้อภัยหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเรานึกได้เราก็ให้อภัย นะคะยกโทษให้ไม่ถือสาไม่เอาความแล้วก็แล้วกันไปให้มันจบที่ใจของเรานะคะให้มันจบที่ตัวเราเราไม่ต้องไป ส่งจดหมายบอกเราไม่ต้องไปโทรศัพท์บอกนะคะไม่ต้องไปโทรบอกไม่ต้องไปส่งจดหมายบอกนะคะ คือเรามีหน้าที่เป็นผู้ให้แค่นี้จบ นะคะอันนี้ก็คือนะคะรักการให้และแบ่งปันให้มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะต้องทำเป็นประจำสม่ำเสมอชีวิตเราจะได้มีแต่เรื่องราวโชคดีนะคะรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่รักทำอะไรก็ประสบความสำเร็จรวดเร็วนะคะต่อไปข้อที่3คิดพูดทำในสิ่งที่ต้องการนะคะคิดพูดทำสิ่งที่ดีที่ต้องการสิ่งไหนสิ่งที่ดีที่เราอยากให้เกิดขึ้นวันนี้โชคดีวันนี้เงินเข้าทุกอย่างผ่านสบายเจอคนดีนะคะทำอะไรประสบความสำเร็จไปติดต่องานก็ราบรื่นนะคะยอดขายปังนะคะผลการเรียนดีนะคะลูกเป็นอภิชาตบุตรนะคะเจอคนที่ดีนะคะเราเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดในสิ่งที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้น นะคะคิดพูดทำในสิ่งต้องการสิ่งที่ดีที่เราต้องการอยากให้เกิดขึ้นเท่านั้นเราไม่เสียเวลากับเรื่องอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์เกิดสาระเกิดความรุ่งเรืองเกิดความบันเทิงนะคะเกิดความรู้ นะคะเราไม่เสียเวลา นะคะเราไม่เสียเวลาเพราะเวลาของเรามันมีค่ามากๆชีวิตเนี้ยก็มีชีวิตเดียวฉะนั้นแล้วทำให้ดี นะคะจะเกิดมาเป็นยังไงก็แล้วแต่อุปสรรคที่ผ่านมามันคือเรื่องอดีตที่ผ่านมาอยากทำให้ชีวิตมันดีขึ้นทำตั้งแต่วันนี้ค่ะดีตั้งแต่วันนี้ดีตั้งแต่ความคิดดีตั้งแต่คำพูดต่อมาก็เป็นการกระทำ นะคะเดี๋ยวสิ่งที่ดีมันทยอยนะเกิดขึ้นพัฒนาขึ้นพัฒนามากขึ้นนะคะ อย่าเขาเรียกว่าอย่าด่วนสรุปว่าชีวิตเรามันโชคร้าย นะคะอย่าเพิ่งสรุปค่ะนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขทำดีต่อไปนะคะอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะชีวิตเรานะคะมีสิ่งที่ดีรออยู่มีโอกาสใหม่โอกาสใหญ่นะคะมีโอกาสได้แก้ตัวมีงานที่ดีนะคะ สิ่งที่ดีรอเราอยู่นะข้างหน้าเสมอ นะคะโอเคนะคะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะมาในแบบกระชับจริงๆนะคะก็มาส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องทุกวันนะคะในเวลาประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ขอบคุณการแชร์ขอบคุณการแบ่งปันนะคะขอบคุณการแชร์50ล้านขอบคุณการแชร์150ล้านขอบคุณการแชร์ 5,000 ล้านนะคะเสียงครูหนิงได้เท่านี้จริงๆนะคะ โอเคนะคะลองไปปรับใช้ดูถ้าชอบหัวข้อในเรื่องไหนก็เขียนมาได้นะคะอยากให้ครูหนิงพูดเรื่องอะไรก็เขียนมาได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องไหนที่ไม่รู้เดี๋ยวไปหาความรู้มาให้นะคะเรื่องไหนที่รู้เดี๋ยวมาตอบกันนะคะก็นะคะ ช่วงนี้ปีใหม่ เรื่องราวใหม่ๆที่ดีที่เราไม่เคยทำทำให้มันเยอะทำให้มันมากทำให้ถี่ๆบ่อยๆฝึกนิสัยที่ดีให้มันเกิดขึ้น นะคะแต่ก่อนเราเคยนิสัยเกเรขี้เกียจนะคะไม่ขยันไม่อดทนนะคะ เริ่มใหม่มันต้องใช้เวลาเราก็ต้องใช้เวลาใจเย็นนะคะ คือไม่หวงแรงอะนะคะ ไม่หวงแรงไม่ใช่ว่าไม่เกิดขึ้นยังไม่ดีเลย3วันพอละนะคะอุ้ย1เดือนพอละนะคะคือต้องทำ ทุกวันจนกว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องนั้นนะคะทำดีไม่มีใครเห็นหรือว่าทำดียังไม่ประสบความสำเร็จมันก็ดีอยู่นั่นเองนะคะ มันแค่รอเวลารอความเหมาะสมนะคะรอโอกาส นะคะโอเคนะคะลองไปปรับใช้ดูนะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีกนะคะมีคำถามไหมคะ เขียนมาได้นะคะมีคำถามก็เขียนมาได้ใน inbox หรือใต้คอนเทนต์นี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ก็ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ คิดอยากจะทำดีก็ขอให้ได้ทำในสิ่งที่ดี ขอให้มีสติมีสมาธิมีปัญญานะคะ ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะคะ ทุกอย่างผ่านสบาย คิดไว้นะคะ เวลาที่เราจะทำอะไร ทุกอย่างผ่านสบายมันต้องดีขึ้น มันต้องราบรื่น มันต้องปลอดภัย คือคิดในฝั่งที่เราอยากให้เกิดขึ้น ให้มันสวนกระแสความรู้สึกที่มันไม่ดี ที่มันต้องอยู่ตรงหน้าแหละนะคะ ต้องทำในสิ่งที่ดีเข้าไว้นะคะ เราจะได้มีโชคดีทุกทิศทุกทางทุกด้านนะคะ กับเคล็ดลับนะคะ รักเป็นโชคดีทุกทางนะคะ สั้นๆแต่กระชับแน่นอน แล้วสำหรับท่านไหนที่อยากจะรักนะคะ เข้าใจความรักเพิ่มมากขึ้น รักพรีเมียม ทำให้คุณประสบความสำเร็จรวดเร็ว มีทุกสิ่งที่ต้องการสร้างนิสัยเศรษฐีนะคะ ใช้ชีวิตแบบวิถีเทพเนี่ย ครูหนิงมี 29 เคล็ดลับ ในคอร์สความรักพรีเมียมนะคะ ราคาวันนี้ถึงสิ้นเดือน ถึงวันที่ 29 สิคะ 29 เดือนนี้นะคะ 4,500 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาจากราคาเดิมราคาเต็ม 12,999 บาทนะคะ อันนี้ก็ครูหนิงคัดสรรมาให้จากประสบการณ์แล้วก็ความรู้ที่ครูหนิงได้เรียนมานะคะ ในระดับหลักแสนนะคะ มาสรุปนะคะ รวบยอดเป็น 29 เคล็ดลับให้กับคุณได้นำไปใช้ นะคะ ก็ลงสมัครนะคะ ส่งสลิปนะคะ แล้วก็ มาที่ inbox เดี๋ยวครูหนิงรอรับเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูหนิงและก็นะคะแอดมินรอรับเข้ากลุ่มอยู่นะคะ ก็เวลามีค่านะคะ ทำเวลาของเราให้มีคุณภาพให้มีความสุขที่สุด รักษาความดีรักษาความสุขรักษาในทางที่ดีเข้าไว้ แล้วชีวิตของเราจะรุ่งเรืองร่ำรวย ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ครูหนิงเป็นกำลังใจให้ ครูหนิง confirm นะคะว่าคุณทำได้แน่นอนนะคะ คุณเป็นคนโชคดี คุณเป็นคนดี ถ้ารักจริงจะทำสิ่งไหนนะ ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครที่อยากเลี้ยงกาแฟนะคะ อยากสนับสนุนสื่อเป็นกำลังใจให้ครูหนิง สามารถเลี้ยงมาได้ที่นะคะ <laughs> สามารถสนับสนุนมาได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย 012-198-8488 นะคะ 012-198-8488 ธนาคารกสิกรไทย ใครอยากสนับสนุนขาตั้งกล้องใหม่ ซึ่งมันนะคะต้องการพักผ่อนแล้วนะคะ สามารถสนับสนุนครูหนิงมาได้นะคะ ทั้ง นะคะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เครื่องใหม่นะคะขาตั้งกล้องใหม่นะคะ อยากสนับสนุนสื่อนะคะ ฉากใหม่ก็สนับสนุนมาได้นะ ครูหนิงยินดีต้อนรับเงินทุกบาททุกสตางค์ทุกสกุลเลย บ๊ายบายค่ะ